สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนพบกับผมดรกราฟนะครับในคลิปนี้พามาดูการเทรดขยะสะสมบิตคอยน์นะครับ สำหรับปีใหม่นะครับก็เราก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับช่วงปีใหม่ก็อาจจะมีการเทรดน้อยลงนิดนึงเพราะว่าคนเขาหยุดกันนะครับแต่ก็ยังเทรดได้นะครับอันนี้วันนี้ก็วันเข้าสู่วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็เริ่มมีการเทรดกันมากขึ้นว่าคนก็กลับมาทำงานกันแล้วนะครับก็ในภาพนี้ผมพามาดูกราฟบิตคอยน์ ยู เอส ดี นะครับแท่งละห้านาทีนะครับ ก็เริ่มต้นมาจากทางด้านซ้ายนี้นะครับเป็น ช่วงเช้าของวันที่สองนะครับคือวันนี้นะฮะวันที่สองมกรานะครับตรงนี้ก็ระฆังขึ้นมาแล้วก็รู้ว่าระฆังขึ้นคืออะไรระฆังขึ้นก็คือราคาเนี่ยมันแตะทั้งเส้นยี่สิบและเส้นสองร้อยพร้อมกัน แปลว่า ราคาเส้นยี่สิบเส้นสองร้อย สามอย่างเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ในที่ว่าอยู่ในสภาวะแคบนะครับพอมันแคบแล้วต่อไปมันจะต้องบานออกจากกันเข้าสู่สภาวะกว้างนะครับทีนี้บานออกเนี่ยมันก็จะบานออกได้สองทางคือบานออกข้างบนหรือบานออกข้างล่าง นะครับ ฉะนั้นพอช่วงประมาณสายๆประมาณสิบโมงช่วงนี้นะก็จะเห็นว่า เส้นยี่สิบกับเส้นสองร้อยเนี่ยมันตัดกัน ถ้าตัดลงก็มีลูกศรแดงนะครับถ้าตัดขึ้นก็มีลูกศรเขียวนะเพราะฉะนั้นช่วงประมาณสิบโมงครึ่งก็จะมีการตัดขึ้นนะตัดขึ้นแล้วก็ ราคาเส้นยี่สิบเส้นสองร้อยก็เริ่มบานห่างออกจากกันนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่า วันนี้นะครับ บิตคอยน์ก็จะ ขึ้นละนะครับขึ้นนั้นเราจะสังเกตเห็นว่านะครับเส้นสองร้อยเป็นสีเขียวขาขึ้นเส้นยี่สิบก็เป็นขาสีเหลืองขาขึ้นนะราคาก็ขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันก็ขึ้นไปนะจนกระทั่งไปชนและตัดผ่านเส้นส้มนะครับเส้นส้มเส้นนี้อยู่ที่ราคานี้นะครับหนึ่งหก หมื่นหกพันหกร้อยสิบแปดจุดเจ็ดสามนะดอลลาร์ต่อบิตคอยน์นะครับเส้นนี้เกิดขึ้นเมื่อ เอ ไอ นับแท่งกราฟ ถึงด้านบวกนะคือบวกเก้านะครับแต่ถ้านับแท่งกราฟด้านลบถึงลบเก้ามันก็จะสร้างเส้นฟ้าขึ้นนะอันนี้เห็นว่าราคาเนี่ยตอนแรกๆของช่วงเช้าวันนี้มันอยู่แถวกลางๆระหว่างเส้นฟ้ากับเส้นส้มนะครับพอสิบโมงครึ่งมันก็เลือกที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับตัดผ่านเส้นส้มขึ้นไปเพราะฉะนั้นตอนตัดผ่านเส้นส้มขึ้นไปแล้วเนี่ยเส้นส้มก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับราคาก็ย้อยลงมาหาเส้นส้มอีกทีหนึ่งนะครับบริเวณนี้ช่วงประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็เส้นยี่สิบเนี่ยก็ตัดเส้นส้มขึ้นไปนะครับแล้วก็บริเวณช่วงช่วงเที่ยงนี้เองนะราคาที่ตัดเส้นส้มผ่านขึ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ย้อยลงมาอยู่ที่เส้นส้มอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้จะสังเกตว่าเส้นส้มเนี่ยมันอยู่บริเวณเดียวกันกับเส้นเขียวเส้นนี้นะครับเส้นเขียวเข้มนี้เขียวเข้มนี้คืออะไรเขียวเข้มนี้คือความสูงราคาสูงสุดของเมื่อวานวันที่หนึ่งนะครับเนี่ยสูงสุดเลยอยู่ตรงนี้ นะครับแล้ววันนี้เองตอนเช้าวันที่สองเนี่ยนะครับเปิดเปิดมาราคาราคาเปิดอยู่ที่เส้นสีเทานี้นะครับหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งจุดเก้านะฮะเพราะฉะนั้นบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เส้นสามเส้น นะครับเส้นแนวนอนเนี่ยนะครับสามเส้นสำคัญเนี่ยอยู่ใกล้กันมากก็ได้แก่ราคาสูงสุดของเมื่อวานเส้นส้มบวกเก้าแล้วก็ เส้นเทาราคาเปิดของวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้เป็นเป็นแนวที่แนวราคาโซนราคาที่สำคัญมากนะเพราะมันมีเส้นแนวนอนถึงสามเส้นอยู่ใกล้กันมากนะเพราะฉะนั้นพอราคาทะลุสามเส้นนี้ขึ้นไปได้นะลงมาก็มาใช้สามเส้นนี้เป็นแนวรับนะครับทีนี้มันรับอยู่หรือไม่อยู่เราก็สังเกตนะครับปรากฏว่าย้อยลงมาแล้วเด้งสามเส้นนี้แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่นี่แปลว่ามันรับอยู่ รับอยู่นะครับแปลว่ามันจะขึ้นต่อละนะฮะคราวนี้เราก็รอจังหวะที่เรารู้แล้วมันจะรับมันรับอยู่แล้ว แล้วมันก็จะขึ้นนะครับทีนี้เรารอจังหวะที่มันลงมา นับด้านลบ เพื่อที่จะเข้าซื้อนะครับลงมารับด้านลบ นะครับนี่ ก็มันก็จะย้อยลงมานะแล้วแล้ว เอ ไอ นับให้ด้านลบพอถึงเนี่ยลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่แถวลบสี่แถวเนี้ยนะครับ ก็โดยมากลบสี่ลบห้าลบหกมันก็จะกลับกลายเป็นบวกนะราคาก็จะหนุนขึ้นไปนะโดยมากนี่จะสังเกตเวลามันย้อยลงมานะครับนับถึงลบสี่แล้วมันมักจะขึ้นนะนะครับเนี่ยบริเวณนี้หรือขาขึ้นก็ตามเวลานับถึงสี่ห้าหกมักก็จะมันมักจะกลับด้านเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกันนะเวลาขึ้นขึ้นไปถึงสี่ห้าหกนะฮะก็ลงเพราะฉะนั้นตรงนี้เรารู้แล้วว่าจากตรงนี้ว่าเส้นเส้นส้มเส้นเขียวเส้นเทาเนี่ยรับอยู่นะเพราะฉะนั้นเราก็จะรอมันย้อยลงมาใกล้สามเส้นนี้แต่ไม่จำเป็นจะต้องแตะนะครับไม่จำเป็นต้องแตะไม่จำเป็นต้องชนนะครับเพียงแค่ว่าเรารอให้มันนับด้านลบ เพื่อที่จะได้ราคาที่ต่ำลงอีกนิดนึงนะครับแล้วเราก็เข้าซื้อตรงนี้นะครับก็ปรากฏว่าเอาเอาแท่งที่ลบสี่แล้วกันนะครับเพราะลบสี่นี่ดีลบสี่ลบห้าลบหกสี่มันอยู่ช่วงกลางๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาบ่ายหนึ่งโมงสี่สิบนาทีนะครับแท่งนี้ แท่งราคาเปลี่ยนจากสีแดงสี่แท่งติดกลายเป็นสีเขียว แล้วปิดลงนะครับด้วยแท่งลบสี่ที่ เอ ไอ นับให้นะครับแท่งลบสี่แท่งนี้เพราะตอนที่ปิดแท่งลบสี่แท่งนี้ก็คือเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นะครับปิดแท่ง สิบสามนาฬิกาสี่สิบปิดที่ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้าใช่ไหมฮะพอปิดแท่งนี้ปุ๊บเราเข้าซื้อเลยเนี่ยเข้าซื้อเลยแล้วก็นะครับ เราทำการกำหนดขนาด lot size นะครับเพื่อที่ว่าจะให้นะครับเรารวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อราคาเพิ่มขึ้นไปอีก สามสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เราจะแบ่งแบ่ง กำไรเนี่ยให้โบรกเกอร์นะครับเป็นค่า spread ไป ยี่สิบ ดอลลาร์เราเอาไว้เอง สามสิบ ดอลลาร์เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งกันแบบนี้ปกตินะครับในย่านบริเวณราคาปัจจุบันนี้ถ้าเราดูนะครับโบรกเกอร์เขาจะกิน spread อยู่ที่ประมาณช่วง สิบ กว่าๆไม่ถึง ยี่สิบ โดยมากจะไม่ถึง ยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นเราเผื่อกลมๆไปเลยว่าเป็น ยี่สิบ นะครับแบ่งให้โบรกเกอร์ ยี่สิบ เราเอาไว้เอง สามสิบ นะครับรวมเป็น ห้าสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าซื้อแล้วราคาเคลื่อนขึ้นไปในกราฟนี้นะครับเคลื่อนขึ้นไป ห้าสิบ ดอลลาร์แปลว่าเรารวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เราสามารถ take profit ได้เลยที่ราคานั้นนะครับรวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เราเลิกพอนะครับโดยมากจะได้นะครับจะได้ทีนี้รวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยเย็นๆได้วันละครั้งก็ได้นะครับ สิบแปด ครั้งเท่านั้นเองเงินจะเพิ่มเป็น สอง เท่า นะครับอดทนได้ไหมอดทนรวยทนรวยได้ไหมทนรวยให้มันเพิ่มวันเทรดวันละครั้งนะครับครั้งหนึ่งรวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ทำได้ไหมนะฮะ คือคือทำใจไม่ให้โลภกว่านี้ได้ไหมเอาเอาเอาแค่ว่าวันนี้รวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ พอไหมนะถ้าทำได้นะครับเงินจะโตเร็วมากนะครับ แต่คนเราเนี่ยโดยมากมักจะทำไม่ได้เพราะจะโลภกว่านี้อีกนะครับคิดดูว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าซื้อหุ้นก็รอปันผลปีหนึ่งอะนะครับแต่นี่ วันเดียว รวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับรอปันผลหุ้นหนึ่งปี แต่คนความโลภจะไม่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทนไม่ได้อยากจะได้มากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็มักจะพังนะมักจะพังเพราะความโลภนะเพราะฉะนั้นถ้าทำใจได้ว่าโอเคตลาดเราตลาดจะเปลี่ยนขึ้นเป็นลงช่างมันเราขอเอาให้รวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเทรด แล้ววันหนึ่งเราเทรดครั้งเดียวพอทำได้ไหมสิบแปดวันแค่นั้นเองนะก็จะรวยขึ้นสองเท่าทำได้ไหมถ้าทำได้นะครับระยะยาวก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นมีกระแสเงินสดเกิดขึ้น นะครับถ้าโลภกว่านี้พังเลยนะครับพังเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ใจเรานะเพราะฉะนั้นก็สิบโมงบ่ายโมงสี่สิบห้านะครับเข้าซื้อปุ๊บนะครับนับไปอีกอ่าไม่ถึงชั่วโมงนะครับราคาก็เพิ่มขึ้นไปห้าสิบดอลลาร์เกินขึ้นไปเยอะเลยครับแต่ไม่เป็นไรพอถึงตรงนี้เราตั้ง ที พี ไว้แล้วนะครับถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็ take profit เราได้กำไรไปแล้วนะครับอันนี้อันนี้คือในในกราฟนะครับทีนี้หน้างานเนี่ยสมมติว่า ราคาเนื่องจากว่า Bitcoin ยู เอส ดี เนี่ยนะครับตลาดมันเป็นตลาดกระจาย ไม่รวมศูนย์นะครับตลาดกระจายหมายความว่าแต่ละโบรกเกอร์เขาก็มีลูกค้าเข้าเทรดของใครของมัน แต่ข้อมูลราคามันเชื่อมกันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละเจ้าก็จะมีราคาต่างกันเล็กน้อยนะครับไม่ได้เป็นตลาดรวมศูนย์เหมือนตลาดหุ้นที่ว่ามีตลาดหลักทรัพย์เป็นแกนที่จะทำให้ราคามันเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นตลาดสินทรัพย์ฟิวเจอร์แบบนี้นะครับมันก็จะราคาต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นในกราฟนี้มาจากราคาของ coinbase dot com นะครับ กับโบรกเกอร์ของเราเองเนี่ยกราฟก็จะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะใกล้เคียงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นในกราฟของ ที่เราเห็นในจอนี้นะครับได้จุดเข้าซื้อปุ๊บเราเข้าซื้อใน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  terminal เอ็ม ที โฟร์ ของเราของโบรกเกอร์เรานะครับพอเราเข้าซื้อปุ๊บนะครับโบรกเกอร์จะกิน spread ไปก่อนเลยทันทีเพราะราคาที่เราเข้าซื้อได้นั้นคือราคาที่โบรกเกอร์เขาหัก spread ไปแล้วคือหักที่เราเผื่อเอาไว้ ยี่สิบ ดอลลาร์นั้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่เราหลังจากได้ราคาที่เราเข้าสำเร็จได้แล้วเนี่ยเราก็แค่บวก สามสิบ ดอลลาร์เข้าไป แค่นั้นเองจากราคาที่โบรกเกอร์ให้เรามานะครับบวกไปอีก สามสิบ ดอลลาร์แล้วก็ตั้ง take profit อัตโนมัติที่ราคาที่เราเข้าซื้อได้บวกกับ สามสิบ ดอลลาร์เป็นราคา take profit นะครับเพราะฉะนั้นพอถึงพอราคาเคลื่อนไปจากที่เราซื้อได้ปุ๊บขึ้นอีก สามสิบ ดอลลาร์ก็จะ take profit อัตโนมัตินะครับเรารวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ครับแต่ถ้าเราดูในกราฟกราฟนี้เป็นราคาที่เรายังไม่ได้หัก spread เพราะว่า spread ของแต่ละเจ้าแต่ละโบรกเกอร์แต่ละเจ้าที่เป็นกระจายกระจายออกไปเนี่ยแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันบางเจ้าก็จะนะครับมี spread เยอะบางเจ้าจะ spread น้อยนะครับแต่ละเวลาก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่ณเวลานั้นๆซึ่ง spread จะไม่คงที่นะครับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่เผื่อว่าโอเคเขาจะกิน spread ไม่เกิน ยี่สิบ แล้วเอาของเราอีก สามสิบ รวมเป็น ห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ราคาถึงตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางครั้งนะครับโบรกเกอร์เราอาจจะ ในโบรกเกอร์จริง terminal ที่เราสั่งซื้อจริง มันอาจจะ take profit ไปก่อนที่กราฟนี้จะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบดอลลาร์ก็ได้ นะครับเพราะว่าเราเผื่อเอาไว้ว่าเราจ่ายให้โบรกเกอร์ ยี่สิบ แต่จริงๆถ้าโบรกเกอร์เขาเอาไปแค่ สิบเอ็ด นะครับรวมของเรา สามสิบ มันก็จะเป็นแค่ สี่สิบเอ็ด มันก็จะเกิดขึ้นก่อนก่อนกราฟนี้ถึง ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นอ่าก็เป็น เป็นตัวนะครับที่บอกให้เราตัดสินใจเข้าซื้อเข้าขายเท่านั้นเองนะครับในกราฟนี้นะครับแต่ใน terminal จริงนะครับมันจะมีปัจจัยอย่างอื่นมาอีกเยอะแยะเลยนะครับซึ่ง ถ้าเราเข้าซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วได้ราคามาแล้วนั่นคือราคานั้นถูกหัก spread ไปเรียบร้อยแล้วเราก็แค่บวกราคาเข้าไปอีก สามสิบ ดอลลาร์นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราคำนวณเอาไว้แล้วว่า ด้วยขนาด lot size ขนาดของไม้ใหญ่เท่านี้นะครับถ้าราคาขึ้นไป สามสิบ ดอลลาร์เป๊ะเลยเนี่ยนะครับเราก็จะรวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์นะครับเรารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วตรงนี้นะครับก็มันก็มีวิธีคำนวณรายละเอียด ตรงนั้นผมทำ spreadsheet แจกฟรีไว้ไว้นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าเข้าใจตรงนั้นมันก็จะง่ายนะครับโอเคเพราะฉะนั้นภายในประมาณอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสอง หก ห้า สามสิบภายในครึ่งชั่วโมงนั่นเองเนี่ยนะครับก็จะรวยขึ้น <coughs> วันนี้ก็รวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ไปเรียบร้อย นะครับแล้วจากนี้ไปมันจะขึ้นจะลงอะไรก็ช่างมันนะครับเราถือว่าจบ นะจากนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับกำไรที่เราได้มาก็ถอนออกมานะครับถอนออกมาส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งก็เอาไป ซื้อเฉลี่ย บิตคอยน์ตัวจริงนะครับซื้อบิตคอยน์ตัวจริงเอามาเก็บไว้นะครับเราเรียกว่าเทรดขยะสะสมบิตคอยน์นะเพราะฉะนั้นราคาบิตคอยน์จะขึ้นจะลงเราสามารถเทรดได้ทั้งขาขึ้นทั้งขาลงนะครับได้ทุกวัน ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยมันก็เป็นการเทรดขยะอะไรก็ตามที่ไม่ใช่บิตคอยน์นะครับเรียกขยะหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นฟิวเจอร์เป็นอะไรต่างๆนะครับแล้วเราแบ่งกำไรบางส่วนไปซื้อสะสมบิตคอยน์เอาไว้ นะครับระยะยาว สี่ ปีขึ้นไปบิตคอยน์ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า supply มันจำกัดนะครับ supply จำกัดก็คือโลกนี้มีได้แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน บิตคอยน์แค่นั้นเอง นะครับมีมากกว่านี้ไม่ได้เพราะฉะนั้น การใช้งานบิตคอยน์มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเวลานะครับเวลายิ่งผ่านไปคนก็ยิ่งใช้มากขึ้น สถาบันใหญ่ๆเริ่มใช้มากขึ้น บางประเทศก็ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายแล้วนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ สอง ประเทศที่ที่ใช้ใช้ใช้จ่ายได้เหมือนกับ เงินของประเทศตัวเองเลยนะครับก็มีเอลซัลวาดอร์กับเซนทรัลแอฟริกานะครับแล้วก็จะมีตามมาเรื่อยๆนะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดนะครับก็ประเทศใหญ่หน่อยก็จะช้าหน่อยนะฮะก็ในระยะระยะยาวแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทยอยซื้อสะสมเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยนะครับนี่ว่าเทขยะสะสมบิตคอยน์นะครับโอเคครับก็ติดตามดูหรือว่าฟังทาง Twitter ทาง TikTok ทางหลายทางนะครับก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เข้าใจก็ถามมาได้นะครับผมยินดีตอบนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ